ปูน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 ฉึกฉัก ไปแล่นไปแล่นมาเสียงดังแว่วมาปูนปูนฉึกฉัก ฉึกฉักฉึกฉักปูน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 ฉึกฉัก แล่นไปแล่นมาเสียงดังแว่วมาปูนปูนฉึกฉัก ฉึกฉักฉึกฉักฉึกฉัก ฉึกฉักฉึกฉักฉึกฉัก เป็นอะไรอีก
อะไรดี
เป็นอะไรอีกอยากเป็นอะไรคะ อยากเป็นอะไรดี
เป็นอะไร
อ่ะอยากเป็นนกอ่ะนกอะไรดีนกกระยางไหม อ่ะนกกระยางนกกระยางมันยืนขาทางอยู่กลางทุ่งนา มันเห็นกุ้งหอยปูปลามันเห็นกุ้งหอยปูปลาแล้วมันก็จิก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 เออเป็นอะไรอีก
ไม่เห็นเป็นเลย
คอควายดีไหมคอควาย
ควาย
เอาเขาขึ้นมาเอาเขาขึ้นมาเร็วๆเอาเขาขึ้นมากระติกกระติกกระติก
เขาขึ้นมา
เอาเขาขึ้นมา อ่ะคอควายนั้นมีสี่ขาใช้ไถนามีเขายาวๆอยู่ในโคลนนั้นตัวดำดำเดินย่ำเท้าเอ้าหุยเล่หุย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  เย่ เอาอะไรอีกอยากเป็นตัวอะไรอีก
มามามาเรียนหนังสือ
อยากเป็นอะไรอีก
เป็นเป็นละ
ฮะ
ละดา
อยากเป็นระดาระดาตัวน้อยกระโดดไปกระโดดมาเหรอเหรอระดา อ่ะมาเข้าแถวเข้าแถวเร็วอ่ะมายืนยืนแถวลูกยืนแถวยืนแถว อ่ะต่อหลังอินเตอร์ไปต่อหลังอินเตอร์ไปแล้วก็แจวแจวแจวเอ้าพายพายพายแล้วก็แจวแจวแจวแสนสนุกแสนสบายมานั่งเรือพายเรือแจวเฮ้เอา เอียงไปข้างๆทีนี้ยังไม่ออกไปยังไม่ออกไป
จะได้เป็นเส้น
ปานจะไปไหนเล่าคุณนายอ่ะ เอียงคออ่ะพายพายพายแล้วก็แจวแจวแจวอ้าวโยกหัวไปพายพายพายแล้วก็แจวแจวแจวแสนสนุกแสนสบายมานั่งเรือพายเรือแจวเย้ ไม่สนุกเลยเหรอ
ไปออกไปข้างนอก
เสียงไม่มีเลยอ้าวกลับจับไหล่ไว้จับไหล่อ่ะเราจะนวดให้เพื่อน เพื่อนยังไม่ตื่นเลยนวดให้เพื่อนน่ะอ่ะนวดนวดนวดเร็วบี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  อ่ะบีบบีบบีบ บีบเพื่อเพิ่มพลัง บีบแล้วสบายใจจังอะลันลันลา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 อ้าวทุบทุบทุบเบาๆนะ ทุบหลังเพื่อนเบาๆทุบทุบทุบ ทุบเพื่อเพิ่มพลังทุบให้เพื่อนสิทุบแล้วสบายใจจังอะลันลันลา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 เอามีดขึ้นมามีดขึ้นมา สับที่ไหล่เพื่อนสับที่ไหล่สับบนหัวด้วยสับไปสับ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 อย่างนี้อ่ะสับสับสับอ่ะสับเพื่อเพิ่มพลัง สับแล้วสบายใจจังอะลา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 อะลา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 เอานิ้วชี้ขึ้นมา รู้จักนิ้วชี้ไหม
ศิลานิ้วชี้เนี่ย
อ่าจิ้มที่หลังเพื่อนเลยให้เพื่อนตื่นหน่อยอ่ะเร็ว จิ้มจิ้มจิ้ม จิ้มเพิ่มพลัง จิ้มแล้วสบายใจจังอะลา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 อะลาลาลาอะลาลาลาเอานิ้วนิ้วชี้อีกเขียน เขียน เขียนเลยเขียนที่หลัง เขียนเขียน เขียนเขียนเขียน เขียนเพิ่มพลัง เขียนแล้วสบายใจจังอะลาลาลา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  โอ้ตื่นหรือยังเนี่ย ตื่นหรือยังคะ ตื่นแล้วค่ะอ้าวขับเข้าที่ เข้าที่ที่ตัวเองอยู่ไหนนะหาที่เร็วหาที่ให้เจอปาน ปานที่อยู่ไหน อินเตอร์อยู่นี่อ้าวอินเตอร์เปลี่ยนที่ไปแล้ว อินเตอร์หาที่เร็ว หาที่ตัวเองเร็ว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  จงหัวเราะพันฮ่าฮ่า หากว่าเรากำลังสบายจงหัวเราะพันฮ่าฮ่า เฮ้ยเสียงดังดีจังเลย หากว่าเรากำลังสบายจงร้องไห้พัน เห็นไหมไม่ฟังทีนี้เริ่มไม่มีสมาธิแล้วต้องมีสมาธิว่าคุณครูพูดอะไรด้วยฟังด้วย หากว่าเรากำลังสบายจงร้องไห้พัน อันนี้เป็นจังหวะ หากว่าเรากำลังสบายจงแตะไหล่พัน
แปะแปะ
หากว่าเรากำลังสบายจงตบตักพัน อ่าอ่าตื่นตื่นหากว่าเรากำลังสบายจงจับหัวพัน
กึบ
หากว่าเรากำลังสบายจง จับเอวพัน เอวอยู่ไหน หากว่าเรากำลังสบายจงแตะหูพัน
โอ้โห
หูหู หากว่าเรากำลังสบายจงแตะ
ไปนู่นแล้วนะดูฟังคุณครูสาว
แตะแก้มพัน
แก้ม
แก้มแก้มแก้มปานเธอเล่นอะไรกับ ทิ้ง
เท้า
ไม่ทำอะไรเนี่ย นั่งเล่นเชือกอยู่มันแบบเห็นไหมมันม้วนเป็นนิ้วเธอจะขาดแล้วนะเอาไปทิ้ง
ระดานั่งดี
เอาไปทิ้ง ระดานั่งดีๆลูกสวยๆ หากว่าเรากำลังสบายจงตบพื้นพัน พื้นอยู่ไหนพื้น รู้จักพื้นไหมอ่าตีพื้นพัน หากว่าเรากำลังสบายจง พยักหน้าพันงึกงึกงึกหากว่าเรากำลังสบายจงส่ายหน้าพันถึงถึง หากว่าเรากำลังสบายจงยักคิ้วพัน
ใครมีคิ้วใครมีคิ้วใคร
เป็นไหมใครอินเตอร์ทำเป็นไหม ยักคิ้ว หากว่าเรากำลังสบายจงหลับตาพันปิ๊บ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  เอา ฮะ ปิดไฟเออนี่ปิดไฟ อันนี้อันนี้ปิดอะไรนะ ปิดหน้าต่าง ปิดหน้าต่าง อันนี้ปิดประตู รูดซิปด้วยรูดซิป เห็นไหมรูดซิปปุ๊บเงียบเลยไม่มีเสียงเลยอะเงียบกริบเลย
มามามา
มันอะไรคะ คุณครูได้ยินเสียงแล้วเริ่มมีเสียงหัวเราะเสียงดังแล้วเอาไหนลองออกเสียงหน่อยอ่า ไม่ใช่ถ้าใครปอดใหญ่ ใครแข็งแรงอ่ะเสียงมันจะยาวมากเลย ถ้าใครปอดเล็กๆมันจะอ่ะอ่ะจบแล้ว
ต้องฝึกต้องฝึกถ้าไม่ฝึกก็จะไม่ได้
เออ แล้วเวลาเราอ่านหนังสือเสียงเราก็จะออกกอไก่ขอไข่เสียงมันจะออกดีมากเลย ถ้าเราฝึกเสียงนะ ถ้าไม่ฝึกมันก็จะไม่มีเสียงอ่ะอู
อูทำปากนี้จะได้อู
ใจจะขาดไหมอี
อีทำเหมือนจะยิ้ม
เอ
รจนาออกเสียงได้สิ
ออกเสียงอ้าปากด้วยนิวตัน
ปากพูดพูดหรอกออกเสียง
นิวตัน โอ เนี่ยคนที่ไม่ออกเสียงมีนิวตันกับศิลาเนี่ยปานปานเสียงเริ่มหายแล้ว
สั้นไหมครูสาว
อ้าวอา
อ่ะ
อะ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 
อ่ะอ่ะ
ออกเสียงด้วยมันจะได้มีแรงโอ้
อู
โอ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 ปานออกเสียงอี
อี
อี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 
อี
แอ
แอ
แอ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 
แอ
อ๋อ
อ๋อ
อออออออโอ
โอ
โอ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 เออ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 อุ้ยทำไมเด็กๆเก่งจังตบมือให้ตัวเองหน่อย เห็นไหมเสียงเริ่มมาแล้ว เวลาอ่านหนังสือเสียงมันก็จะดังไปนู่น
ปลายฟ้าเลย
เออ ดังไปปลายฟ้าเลยคิดได้ยังไง เสียงดังมากเลยนะ
เร็ว
ถ้าเราฝึกเราออกกำลังกายร่างกายเราแข็งแรงเราก็จะมีแรง แล้วเราก็จะไม่ง่วง ไม่หาว ไม่ง่วงนอน ถ้าใครไม่ออกกำลังกายก็จะเอ้ยเอ้ยทั้งวันเลยหาวนอน ตอนนี้ร่างกายเราผลิตสารออกมาแล้วหลั่งสารออกมาทำให้เรามีความสุขแล้วเราก็จะกระตือรือร้น แล้วเราก็จะไม่ง่วงนอน แล้วเราก็จะมีสมาธิในการจำเห็นไหม one two three four five six seven eight nine ten นะเราก็จะจำได้ three four five six seven eight nine ten. Hello, how are you? And how do you do? It's so nice to see You hello how are you and now we clap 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 and now we clap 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 อ่า Red and yellow and pink and green purple and orange and blue. I can sing a rainbow I can sing a rainbow I can sing a rainbow too. ตบมือให้เต็งหน่อย ทีนี้คุณครูจะ